โอ้หิวหิวหิวไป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 เร็วสามสาว มาเร็วพี่อ้วนไปไป คุณยาย กินข้าวกินข้าวไปเดี๋ยวข้าวไปกินโอ้โห จับหน่อยชี่ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กออกมา ออกมากินข้าวเร็วๆ มาดูซึมๆวะขาก็เจ็บตัวเล็กเอ้ย ออกมาพ่อมาเมียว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  ตัวเล็กครับ คุณยายดูแลตัวเล็กด้วยนะ โอ้เขาไม่ให้จับด้วยนะครับ ไม่รู้โดนอะไรมาโถ ลูกเอ้ย หมากัดหรือรถชนวะ ตัวเล็กเอ้ย ตัวเล็กลูก เขาก็ไม่คุ้นกับผมด้วยเนี่ย เมื่อวานน่ะผมจะจับเขาแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วเขาวิ่งหนีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่งหนีจากใต้รถนะครับวิ่งมาทางนี้วิ่งวิ่งออกไปหลังตึกเลย จับไม่ได้เลยวิ่งเร็วมาก นี่ยอมออกมาละ เมื่อวานเก็บตัวอยู่ใต้รถทั้งวัน โอ้ยกลุ้มใจ ตัวจิ๋ว เออมาหาแม่เออมาอยู่กับแม่ลูกตัวเล็กอยู่กับแม่กับน้องนี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพาไปหาหมอ ไม่ต้องหนีไปไกลลูก โอ้ยกู กินลูกกินเข้าไปเออ ทำยังไงดีเนาะ ตัวเล็กเอ้ย